สบายดีบรรดาฐานที่หักแพงทางหลยินดีต้อนรับทุก่านเข้าสู่ช่องเฮียนแล้วเฮียนอีกแชนแนลเมื่อนี้เราจะนำเอาความหูมาฝากบรรดาฐานเราจะนำเอาความหูวิชาเศรษฐศาสตร์การเมืองและจะมาเฮียนหูเกี่ยวกับความหมายของคำว่าเศรษฐศาสตร์การเมือง เศรษฐศาสตร์การเมืองหมายถึงการผลิตการแจกยายการสมใส่สินค้าและปัญหาต่างๆที่เกี่ยวพันกับแหงงานทุนและการเสียภาษีอากรซึ่งมนุษย์เ้าได้เลือกนำใสสัสพพยากรที่หายากหรือขาดแคลนมาผลิตและบริการอย่างประหยัดและมีประสิธทธิผลสูงสุด เศรษฐศาสตร์การเมืองเมนวิทยาศาสตร์หนึ่งที่ว่าถึงการขยายตัวของการพัวพันการผลิตในสังคมหมายถึงการพัวพันเศรษฐกิจของคนเฮาเศรษฐศาสตร์การเมืองได้วิเคราะห์วิจัยกฎเกณฑ์ควบคุมนำพาการผลิตการแบ่งปันการแลกเปลี่ยนและสมช้วัตถุสิ่งของต่างๆอยู่ในสังคมมนุษย์ ในรยะยะแห่งการขยายตัวของสังคมนัดทั้งมุดที่กล่าวมานั้นก็เหม่นความหมายของคำว่าสิรธาศาสตร์การเมือง